แพ้หรือชนะคุณชอบคำไหนมากกว่ากันนะคะเออ ลองตอบซูน่ามาดูนะเออไม่ว่าจะใครใช่ไหมอ่าซูน่าก็เป็นคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน เราจะชอบคำว่าชนะ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในการทำงานของเราอ่าเราเจอผู้คนมากมาย ทั้งลูกค้า ทั้งลูกทีม แม่ทีม หรือว่าทีมงานสายงานเราถูกต้องนะคะ ถูกต้องไม่ว่าจะทำธุรกิจไหนก็ตาม หรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้องพ่อแม่เราใช่ไหมอ่าเวลาเอ่อเกิด เกิดปัญหาหรือเกิดการขัดแย้งทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นเนาะเออเราต้องรู้จัก ถอยออกมาสักหนึ่งก้าวเนาะเพื่อที่จะให้ เป็นอ่าเป็นคนที่รู้จักคำว่าแพ้บ้างอ่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมคะอ่าไม่ว่าอ่าอย่างเช่นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราจะไป อ่าพูดไปแข่งให้มันชนะทำไมใช่ไหมเออถ้ามันเกิดอ่าความชนะตรงนั้นเกิดขึ้นมาแล้วมันเสียลูกค้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผลดีถูกต้องไหมคะดังนั้นเราต้องรู้จักยอมถอยเนาะออกมาสักหนึ่งก้าวนะคะเพื่อที่จะแพ้ศึกเล็กๆแล้วรอให้มันชนะในศึก ใหญ่ๆนั่นเองค่ะอ่าหรือหรือจะเป็นในเรื่องของการทำความดีก็ตามอ่าเราทำความดีกับใครอย่าไปคาดหวังนะคะอย่าอย่าไปคาดหวังว่าคนคนนั้นเขาจะทำดีตอบกลับเรามาอย่างเงี้ยก็คือเราไม่ต้องคาดหวังเนาะเออ ก็ ทำดีต่อไปอ่าใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่ามีปัญหาขัดแย้งอะไรเกิดมาเนาะก็ไม่สู้กับเราชนะใจตัวเองนั่นเองนะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้ซูน่าด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าซูน่าจะเอาสาระดีๆเทคนิคดีๆแบบไหนมาฝากอีกนะสวัสดีค่ะ